ฮัลโหลพี่อยู่เปล่า
ครับว่าไง
มาคุยกับหนูหน่อยได้ไหม
คุยเรื่องอะไร
ก็คุยเรื่องที่พี่เข้าใจผิดหนูขอไปหาได้ไหมอยู่เลเวลล่างใช่เปล่า
ใช่ครับ
จะให้หนูไปหาได้ไหม
มาดิ มาหาเลย
ฮะ
จะจะพูดอะไร
หายโกรธหนูแล้วเหรอคะ
จะพูดอะไรฮัลโหล
ก็ไปจอดรถ
ไงมีอะไร ไม่จอด
จอดรถ
พี่ไม่ฟังแล้วนะเรานอกใจพี่พี่ไม่ฟังแล้วสักคำเลย
ทำอะไรอยู่หรอตกใจไป
ครับพี่ว่าไงครับพี่พี่เป็นใครครับเนี่ย
อะไรครับน้อง อะไรเหรอ
พี่ถามเลยเลย
ถามเรื่องอะไร
เราไปคุยกับใครมา
คุยกับใครคืออะไร
เห็นมีคนในประเทศบอกเราคุยกับ หนุ่มอีเมอร์เหรอ
ไม่ได้คุย
ใช่คนกระเป๋าเป็ดปะ
หนูไม่ได้คุยหมายถึงคุยแบบไหน
ไม่รู้เห็นเขาบอกมา
หมายถึงคุยยังไง
ก็คุยเชิงคนคุยแต่ก็ไม่ใช่
ไม่ได้คุยหนูก็คุยทั่วไป
โอเคครับไม่ไม่ไม่มีอะไรกวนแล้ว
อะไรเนี่ย จะไปไหน จะไปไหนยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
มีแล้ว
แล้วเขาก็ดันมาพอดี เมื่อกี้พี่สาวเขามาหาหนู
แล้วเขาว่าไง
แล้วเขาก็ถามหนูว่าได้คุยกับผู้ชายอีเมอร์สันหรือเปล่า
เฟยได้ตอบเขาไปว่าไง
บอกว่าไม่ได้คุย
แล้วคันนี้คนชื่อสาว่าไงต่อ เขาเชื่อไหม
เขาก็ขับรถออกไปเลย
เขาก็โทรหาเฟยถูกไหมเมื่อกี้อะถูกป่ะหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเขาติดต่อไม่ได้แล้วหนูโทรไปก็ไม่รับ หนูกำลังจะอธิบายให้เขาฟังว่าหนูไม่ได้อะไร
ไม่แล้วเขา
เขาก็ไม่ฟัง
ไม่ไม่แล้วแล้วเขา
เขาบอกว่ามีคนบอก แล้วเมื่อกี้พี่เบย์ก็อยู่ยืนตรงเนี้ยพอดีเลย
แล้วเฟยเคยไปอยู่เหรอ
แล้วเขาก็ถามว่าใช่ผู้ชายที่ใส่ชุดเป็ดไหมแต่หนูไม่ได้ตอบ
แล้วเขา ไม่ไม่แล้วแล้วเราเขาเขาเชื่อคนคนอื่นมากกว่าตัวเฟยเหรอหรือว่ายังไง
ก็ไม่รู้
แล้วทำไมเขาถึงไม่ฟังเหตุผลของเฟย
กำลังจะอธิบายขับรถไปเลย
นั่นไง ใช่ทำไมเขาถึงไม่ฟังเหตุผลของเฟย์
หนูพูดช้า
มันไม่เกี่ยวกันพูดช้าหรือพูดเร็วแต่มันต้องอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะเลือกที่จะฟังเราอธิบายหรือเปล่าถ้าเขาไม่เลือกฟังเฟย์อธิบายอย่างนี้เฟย์เฟย์ก็ผิดตลอดเหรอหรือว่ายังไง หรือแบบ พอถ้าเฟย์เฟย์แบบ เฟย์ถูกแต่เฟย์เลือกที่จะอยากอธิบายแต่เขาไม่ฟังอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หรือเปล่า
แต่หนูก็เข้าใจเขาหนูคงผิดเองแหละ
อันนี้พี่เข้าใจว่า พี่ไม่รู้ว่าเฟย์คุยหรือไม่คุยนะ แต่จริงๆแต่เฟย์เฟย์ก็ไม่ได้คิดอะไรถูกไหม
คะ
อืมแล้วทำไมเขาถึงแล้วเฟย์ก็คุยกับคนชื่อซาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าในเมื่อที่แบบว่าคนสองคนเขาจะเชื่อใจกันจริงๆทำไมเขาถึงไม่ ไม่ฟังคำอธิบายเฟย์ถึงเฟย์อาจ เฟย์พูดช้าไปอ่ะมันก็ต้องฟังอยู่แล้วเฟย์
งั้นหนูติดต่อเขาไม่ได้แล้วตอนนี้
เราได้ส่งข้อความไปไหม
ไม่รู้ ส่งไปแล้วเขาไม่ตอบ ไม่รับโทรศัพท์ หนูก็คงผิดเองแหละ
ส่วนเฟย์เองอาจจะมองว่าเฟย์อาจจะเป็นน้องสาวคนนึงก็ได้เฟย์เองอาจจะมองเขาเป็นพี่ชายก็ได้ตัวเฟย์เอง เขาจะแบบคน
หนูผิดที่หนูไปรับของเขามาเองเนี่ยเขาช่วยของหนูตีมีดหนูหนูจำได้
มันไม่เกี่ยวกันว่าผิดมันมันไม่เกี่ยวกันว่าผิดหรือไม่ผิดในเมื่อถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเต็มใจให้เราหรือว่าช่วยเราอะเฟย
แล้วเขาก็โอนเงินมาให้หนูตั้งสี่แสนช่วยแก๊ง
อืม ใช่อันนี้
บางทีหนูก็แค่อยากทักทายเขา
พี่รู้ละ
ไม่ จะให้หนูเมินเขาไปเลยหนูเขาดีกับหนูตั้งเยอะ ของเตรียมอาวุธกับเงิน
มัน คือ มันมันเป็นสิทธิ์ของเฟยที่เฟยจะมีพี่ชาย หรือเพื่อนผู้ชายเข้าใจใช่ไหมที่พี่พี่พูดอะพี่จะสื่ออะ
เข้าใจ
ถ้าสมมุติพี่พี่พี่จะถามว่าถ้าสมมุติตัวเฟยเองอะ คุยกับคนนี้ไปนานๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เขาแบบว่าไม่โอเคที่เฟยไปยุ่งกับแก๊งนี้แก๊งนี้ทั้งๆที่แบบว่าคนในแก๊งนี้รู้จักเฟยมาก่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอย่างนี้เขาก็ไม่หาเรื่องหรือเขางอนเฟยไปตลอดหรอก คำว่า friendly มันมันมันต้องมีอยู่แล้วมิตรภาพมันเราเจอผู้คนมากมายเราก็ต้องคุยกันเฟย
ไม่รู้ เนี่ยเมื่อกี้หนูก็ไม่กล้าทักเขาเลยเนี่ย
แต่เฟยต้องไปไอ
หนูก็กลัวหนูทำผิดเมื่อวานหนูก็ไม่ได้ทัก เขาบอกพี่ว่าอะไร
พี่ตอนที่เฟยจำได้ที่เรายืนคุยกันที่สนามบอลปะ
ฮะ
อืมที่เฟยบอกว่าอะไรว่าได้คุยกับโซมั่งไหมเพราะว่าเห็นว่าพี่เฟยไม่ไม่ทักเลยใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้ทักหนูแต่หนูไม่ได้สังเกตเขาด้วย
อืม แล้ว พี่เจอเขาก่อนที่พี่จะบินอ่ะ ก่อนที่พี่จะไปพักเขาเขาพี่ก็ถามว่าไม่คุยกับเฟยเหรอหรือว่าทำไมไม่ทักน้องน้อง เขาก็บอกว่าเขาไม่กล้าทักแล้ว เขาบอกว่าตัวเฟยเองไม่ทักเขา แล้วก็เขาบอกว่าเขารู้สึกแย่ที่แบบว่าวันนั้นไปเปิดแก๊งเรา เขาก็เลยไม่เขากลัวว่าเฟยอาจจะมองเขาไปอีกแบบหนึ่งแล้วอะ
หนูไม่ได้โกรธอะไรเรื่องแก๊งเลยหนูเข้าใจ อันนั้นมันเรื่องแก๊ง
อืมนั่นแหละเขาก็เลยเขาก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าทักเขาพูดกับพี่แบบนี้ เขาบอกว่าตัวเฟยเองหรือเปล่าที่ไม่ทักเขาไปเขาบอกว่าตัวเฟยเองอะที่แบบไม่ยอมคุยกับเขาอะเขาก็เลยคิดว่าเฟยไม่อยากคุยกับเขาเอาอย่างนี้ก่อน พี่ว่า คือตอนนี้เฟย์กำลังมีปัญหาอยู่สองคนถูกปะ อ่ะคนที่เฟย์คุยอยู่ชื่อซาถูกปะ
คะ
เฟย์ต้องไปเคลียร์กับคนชื่อซาก่อนนะแล้วค่อยมาเคลียร์กับเนี่ยอีกคนนึง ว่าแบบเฟย์ไม่ได้โกรธนะที่แบบว่าเปิดเปิดเฟย์อะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้แก๊งก็ส่วนแก๊งเฟย์แยกออกอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปบอกเขาว่าเออแยกได้เพราะว่าพี่ก็คือพี่ของพี่ชายเฟย์ ที่ให้ของเฟย์ support เฟย์มาตลอด
สวัสดีครับเห็นไหมครับ
พี่โอป้าหนูโทษทีหนูยังไม่ได้ ว้า
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
ขางั้นหนูเรียกพี่ว่าพี่กบ
โถูก
ก็มันชื่ออบอบ
อ่า พันหนึ่งครับพันหนึ่งครับพันหนึ่ง
ขา
สายไฟสิบเส้นใช่ไหมครับพันหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาให้กับ เส้นละพันได้เนาะเส้นละพันเออขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มา ขอบคุณนะคะนึง
ครับถ้าถ้ามีใหม่เดี๋ยวผมมาขายให้นะครับ
แล้วพี่เจอพี่สาวเปล่า
โอ้ยงอมจัดเลย
เขาเป็นไรไม่รู้เนี่ยไปตามเขามาหน่อยได้ไหม
ตามยังไงอ่ะไหนบอกไหนไหนบอกหนู
ก็หนูโทรไปไม่รับ
ไหนบอก
ส่งข้อความไม่ตอบ
ไม่ไหนบอกไม่ยุ่งกันแล้วไม่ไหนบอกไม่ยุ่งกันแล้วอ่ะ
ใครบอก
เอาเหรอ
ใครพูด
ไม่ เห็นข่าวลือไง
ใครเป็นคนเขาเป็นคนพูดกับคนอื่นหนูว่าไม่ยุ่งกับหนูแล้ว
เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้ไม่มันซึมอยู่ตอนเนี้ย
เขาพูดเหรอ แล้วพี่ดูได้ไงว่าเขาซื้อ
ก็เขาอยู่ในไอเนี้ยนอกโลกไง
เนาะเขาคุยข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่ใช่เข้ามาจริง
เขาเป็นอะไร
เขาซึมเขาบอกได้แต่เขาซึมแค่เนี้ย
ก็หนูกำกำลังจะอธิบายให้เขาฟังแล้วเขาก็ไม่ฟังเขา
หนูไปทำอะไรผิดอีกอ่ะหนูไปทำอะไรผิดอีกอ่ะ
ไปเลยโทรไปก็ไม่รับส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ
แต่บอกว่าต่อหน้าไม่ใช่หรอที่หนูทำอ่ะ
ต่อหน้ายังไง
ที่หนูทำอ่ะไอ้ซามนเห็นต่อหน้าเลยอ่ะมันเลยซึม
ยังไม่ได้ทำเลย
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้
ก็ก็เมื่อกี้ คนนั้นที่เขาสงสัยเขายืนอยู่ตรงเนี้ย
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวไปละเดี๋ยวเขาหาว่าช่วยกันอีกเจอกันเจอกัน
ครับ สู้ๆนะพี่อ๊อฟอ๊อฟั
คร บ
พี่โซเขารอพี่อยู่นี่พี่ตาเหลียวใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่ก่อนทีละเรื่องอ่ะ
จะเคลียร์ยังไงหนูเขาไม่รับโทรศัพท์
มีเบอร์เพื่อนเขาหรือเปล่าของคนชื่อซาแบบว่าให้เขานัดเพื่อนให้เพื่อนแบบเฟย์บอกให้เพื่อนนัดมาที่นี้ก็ได้แล้วเฟย์แอบไว้ก็ได้
เขาติดต่อไม่ได้เลย
อุ้ย
ฮัลโหลพี่อยู่เปล่า
เขาว่าไง
มาคุยกับหนูหน่อยได้ไหม
คุยเรื่องอะไร
ก็คุยเรื่องที่พี่เข้าใจผิดนะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่อยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ตอน ตอนนี้พี่ไม่ว่างอ่ะ
ทำอะไรอยู่หรอ
อยู่เลเบล
แล้วทำอะไรอยู่ไม่ว่างหนูขอไปหาได้ไหมอยู่ในแมวล่างใช่เปล่า
ใช่ครับ
จะให้หนูไปหาได้ไหม
มาดิ มาหาเลย
ฮะ
ครับ
พี่ตาเดี๋ยวพี่โซขับรถออกไปแล้วเขางอนบ้าเนี่ย โอ้ปวดหัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กูก็
งั้นพี่บอกให้เขามารับก่อนก็ได้
เลย
พี่ไปง้อเขาก่อนเลย
จะโกรธพี่เรื่องอะไรอะเฟย์พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
พี่โซไปไหนแล้ว พี่
ไง
พี่โซไปไหนแล้วมารับพี่ตาหลิวหน่อยเมื่อกี้หนูคุยธุระอยู่
มานี่มาดู airdrop
พี่ตาหลิวรอพี่อยู่เนี่ย
ส่งก่อนได้ไหมล่ะ
มา ไปตรงไหนเหรอ
ดู airdrop แป๊บนึง
แวะกลับมารับก่อน
ไปกระดาษกลางก็ได้ ไม่มาดู airdrop ก่อนแป๊บนึง
ให้หนูไปส่งกระดาษกลางใช่เปล่า
ใช่ใช่
ฮะ
ครับ
มันปัญญาอ่อน
เขาบอกไปรอกระดาษกลางเขาบอกว่าไปดูแอร์โดฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหน
อยู่กลางกลางไป
อยู่ตรงไหน
ตรงกลางอ่ะ หน้าตึกแดง
เห็นแล้ว
มันยังคูณสองอยู่ปะ
พี่สมหนูไปเคลียร์ธุระแป๊บหนึ่ง
เออเออ เอารถพี่ไปคุยไหม
อุ้มหนู
ไม่เป็นไร
ไป
ว่าไง
พี่ไม่เป็นไร
ไปไปเอารถพี่ไป
เอ้า
ชุดอะไรเนี่ยเฟย์ไม่เขียวอีขนาดเนี้ย
ชุดสีเขียว
โคตรสาวอีเกิ้ง
ทำไม
มามาขึ้นมา
หายโกรธแล้วเหรอ หายโกรธหนูแล้วเหรอ
จะจะพูดอะไร
หายโกรธหนูแล้วเหรอคะ
จะพูดอะไรฮัลโหล
ก็ไปจอดรถก่อนเสียงมันดัง
ดังเลย
โอ้แต่ไปได้เส้นเดียวเองอะ
ก็ไปจอดรถตรงไหนก็ได้เนี่ย
ขี่มานี่
หางานแล้วใช่ไหมล่ะ
ยัง ก็คือเราต้องการอะไรไม่พูด
แล้วพี่เอาป้าเขาไปพูดอะไร
พูดอะไรไม่เห็นพูดอะไรเขาไม่ได้พูดอะไร
เอเด
ก็เขาเป็นคนพาพี่มาหนึ่ง
ว่าไง
เขาจะพาไปซื้อสายไฟ
ทำอะไรอยู่
ไม่มีอะไร
จอดรถ
ไม่จอด
จอดรถ
พี่ไม่ฟังแล้วนะเรานอกใจพี่พี่ไม่ฟังแล้ว
ทำอะไรอยู่แบบตกสายไฟ
สักคำเลยไม่ฟังแล้ว
นอกใจอะไรอ่ะแล้วใครบอกอะไรพี่
คนในประเทศบอกมา
เขาบอกว่าอะไรเหรอพาหนูมาคุยตรงเนี้ยเหรอโอ้โห
ใช่
มันสกปรกป่ะมันมีหนูด้วยนะเนี่ยจอดรถ จอดรถเวียนหัว จอดตรงนี้แหละ แล้วมาคุยอะไรในที่ลับเนี่ย
ว่ามีอะไร พูดมาเนี่ยมีอะไร
คุยในท่อเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วพี่รู้อะไรมาพี่ก็พูดดิ
ก็รู้ว่าแค่เราไปคุยกับผู้ชายอีเมอร์
ลงมาข้างล่างไม่ได้ยิน
รู้แค่ว่าเราคุยกับผู้ชายอีเมอร์สันอะ
คุยยังไง
เชิงไม่ใช่คนคุยแต่ ก็ไม่มันก็ก้ามกึ่งหรอกคนคุยกับคนรู้จักอะพอเห็นบอกว่า
หนูก็คุยปกติ
เห็นบอกว่าเราเขาให้ของอะไรมาด้วยไม่ใช่หรอ
ปกติหนู แล้วเขารู้ได้ไง
ก็เห็นมีคนพูดมาในแก๊งก็พูด
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง
คนในคนรู้จักอีเมอร์มีตั้งเยอะ
แต่เขาช่วยหนูส่วนตัวนะอันนั้นน่ะแล้วเขาจะรู้ได้ไง
เราไม่กล้าปฏิเสธเขาเลยเหรอ
จนล่าสุดเขาก็ให้ตังมาสี่แสนเพราะว่าแก๊งเขาเรียกล้านหนึ่งก็น่าจะเห็นใจหนูแต่ที่หนูไม่มีตังค์เพราะว่าแก๊งหนูเพิ่งสร้าง
ถ้าเห็นใจคือเขาให้หัวแก๊งมาให้แล้วจริง
ก็เขาช่วยส่วนตัว แล้วพี่จะให้หนูทำยังไง
ก็คือจุดประสงค์เขาก็รู้แล้วไงว่ามึงต้องการอะไรอ่ะ ไม่เราจะไปคุยกับคนนั้นไหมล่ะเดี๋ยวถอยให้
หนูไม่ได้คุย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยให้เอาปะ
หนูไม่ได้คุยหนูก็ไม่ได้ทักอะไรเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่เดี๋ยวถอยให้เอาไหม
เมื่อวานก็ไม่ได้ทัก วันนี้เมื่อกี้หนูเจอเขาหนูก็ไม่ได้ทักเนี่ยเหมือนคนนิสัยไม่ดีเลยไม่ใช่พี่ออกไปแล้วหนูก็ไม่ได้ทัก
ไม่ได้ทักเขามีพี่อยู่ไง เดี๋ยวถอยให้เอาไหมเราไปคุยเลยพี่ไม่อยากแข่งกับใครมาจริง ในเมื่อเราบอกว่าลังเลก็คือว่าพี่ไม่ได้ดีทุกอย่างไงเข้าใจปะ
ไม่ได้ดังเลย
แต่จริงๆอะโลกนี้ไม่มีใคร perfect เลยเฟย
ก็ไม่มีใคร perfect งั้นหนูก็ไม่ได้ perfect เหมือนกัน
ไม่ถ้าเราอยากคุยแล้วก็คุยเลยไม่ได้ว่าอะไรเดี๋ยวถอยให้
เขาไม่น่าจะคิดอะไรกับหนูหรอกเขาก็แค่ช่วยเฉยๆ
ไม่ได้คิดอะไรอะไรเฟยตังค์มันเยอะไหม
ก็เยอะเขาก็อยู่มานานแล้วเขาก็รวยไง
รวยอะไร
ก็รวยหนูจะไปรู้เหรอเขาก็
จุดประสงค์ก็รู้แล้วปะมันเกือบให้ครึ่งหนึ่งของค่าที่โดนเลยนะ
มันอาจจะน้อยสำหรับเขาก็ได้แล้วพี่จะให้หนู
ไปไปเลยพี่ไปส่ง
แล้วพี่จะให้หนูปฏิเสธเขาเหรอ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว แค่บอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยนะเฟยมันยากตรงไหนวะ ไม่ก็ เดี๋ยวเลิกคุยแล้วเอาไหมอ่ะ ก็ในเมื่อเราแบบว่าลังเลแล้วไง
หนูไม่ได้ดังเลยหนูไม่ได้คุยไม่ได้ทักอะไรเขาเลยเมื่อกี้พี่ออกมาหนูก็ไม่ได้ทัก
พอพอแล้วเฟยไม่ต้องพูดแล้ว
ขอโทษ
ขอโทษไปไม่ได้หรอกเฟย
แล้วพี่จะให้หนูทำยังไง
เฟยใช้คำขอโทษเปลืองมากเฟยรู้ปะ ถามเลยเฟยขอโทษซามาแล้วกี่รอบอ่ะใช้เปลืองมากเลยพูดตรงเลยคำขอโทษเฟยอ่ะพูดจนติดปากแล้ว เดี๋ยวถอยให้ขึ้นรถมากลับตลาดละ
หนูก็เลือกพี่อยู่แล้วทำไมพี่ต้องโมโหหนูด้วย
เรื่องพี่แต่ตัวเองลังเลไม่กล้าพูดเขาว่ามีคนคุยแล้วอะไรเนี่ยนะ
ก็เขาไม่ได้ถามอะไรหนูเลยสักคำอ่ะจะให้อยู่ดีหนูไปหลงตัวเองแล้วบอกว่าหนูมีคนคุยแล้วเหรอ
จุดประสงค์มันใช่แล้วเฟยมันจีบมีซามาแล้วรอบนึง
โอ้ยหนูจะคุยไม่ได้เลยเหรอมันก็ต้องมีเพื่อนที่อยู่ในแก๊งอื่นบ้างป่ะต้องมีมนุษยสัมพันธ์กับแก๊งอื่น แล้วพี่จะเอาไงต่อ พี่จะให้อภัยหนูไหมเนี่ย
ไม่พี่ พี่ทำอะไรไม่ถูกแล้วอ่ะเฟยขึ้นมาก่อนเลย
เรื่องเขาเจ็บไหมหนู